ในเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นโอกาสที่เราพระศาสนจักรคาทอลิกร่วมใจกัน ระลึกถึง บรรดาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่เป็นบรรพชนของเรานะครับตัวพ่อเองในสังฆมณฑลเชียงใหม่ พ่อคิดถึงพระคุณเจ้าโรเบิร์ตรัตน์บำรุงตระกูล ที่เคยเป็นพระสังฆราชของสังฆมณฑลราชบุรีอยู่ 6 ปีนะครับที่สุดแล้วในปี 1975 พระคุณเจ้าก็ได้รับมอบหมายให้มาอยู่ที่สังฆมณฑลเชียงใหม่เป็นเวลาถึง 12 ปี ชีวิตของพระคุณเจ้าผู้บุกเบิกเรื่องงานคำสอนพระคุณเจ้าเป็นผู้ที่มีประวัติศาสตร์เป็นพิเศษที่เข้ามานับถือศาสนาคริสต์รับพระเยซูเจ้าเนี่ยตอนที่โตแล้วโดยนักบวชคณะเยสิตพ่อจึงคิดว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ใกล้จะครบรอบ 25 ปีการจากไปของพระคุณเจ้าโรเบิร์ตรัตน์บำรุงตระกูลเป็นโอกาสทำให้เราคณะสงฆ์นักบวชและบรรดาพี่น้องสัตบุรุษที่สนใจได้รับทราบประวัติความเป็นมา คติพจน์ของพระคุณเจ้าเนี่ยก็คือว่าจะฟื้นฟูทุกสิ่งขึ้นมาใหม่ในองค์พระคริสต์เจ้า หวังว่าท่านที่ติดตามประวัติความเป็นมาจะทำให้ภูมิใจกับพระพรแห่งความเชื่อของพระคุณเจ้าโรเบิร์ตรัตน์บำรุงตระกูลและก็สะท้อนให้เห็นชีวิตของเราด้วยครับ
พระสังฆราชโรเบิร์ต รัตน์ บำรุงตระกูล ประมุขสังฆมณฑลราชบุรี ปีคริสตศักราช 1969 ถึง 1975 และประมุขสังฆมณฑลเชียงใหม่ ปีคริสตศักราช 1975 ถึง 1987 พระสังฆราชโรเบิร์ต รัตน์ บำรุงตระกูล เกิดที่กรุงเทพ เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1916 เป็นบุตรนายชัยยะ สุนชัย คูตระกูล นางจู บำรุงตระกูล ชีวิตในวัยเยาว์ ได้รับการศึกษาในโรงเรียนอัสสัมชัญ แผนกฝรั่งเศส ในปีคริสตศักราช 1923 จนสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 8 เมื่อปีคริสตศักราช 1932 ต่อมาได้เดินทางไปศึกษาต่อที่ฮ่องกง ในปีคริสตศักราช 1933 ในโรงเรียนวัดยานคอลเลจ ซึ่งดำเนินงานโดยนักบวชคณะเยสุอิต สอบได้ชั้นเตรียมอุดมศึกษา เกียรตินิยมภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ในปีคริสตศักราช 1937 จึงได้เข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยฮ่องกง แผนกอักษรศาสตร์ โดยพักอยู่ที่หอนิสิตลิชี ของนักบวชเยสุอิต ท่านมีความสนใจในคริสตศาสนามาก จึงได้สมัครศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอนต่างๆ จนบังเกิดความเลื่อมใส ได้รับศีลล้างบาปที่ฮ่องกง ในปีคริสตศักราช 1937 ตลอดชีวิตของการเป็นนิสิตของท่าน ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆหลายอย่าง อาทิ ได้สมัครเข้าเป็นสมาชิก Children of Mary ได้เข้าร่วมแข่งขัน Apologetic Bee และร่วมงานออกร้านประจำปีของคณะนักบุญวินเซนต์เดอปอลเสมอ ท่านได้ศึกษาในมหาวิทยาลัยฮ่องกง จนสำเร็จได้รับปริญญาตรี เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม คริสตศักราช 1941 ต่อจากนั้น ได้เดินทางกลับประเทศไทย เพราะความเลื่อมใสในคริสตศาสนา เป็นสาเหตุจูงใจให้ท่าน เกิดความปรารถนาจะถวายตัวแด่พระเป็นเจ้า เพื่อเป็นบริพารโดยใกล้ชิดยิ่งขึ้น ท่านจึงได้สมัครเข้าเป็นสามเณร ในสามเณราลัยบางนกแขวก สมุทรสงคราม ทั้งๆที่ท่านมีความรู้ และอายุสูงกว่าสามเณรอื่นๆ แต่ท่านก็บำเพ็ญตนเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนอยู่เสมอ ไม่ถือเนื้อถือตัว คงปฏิบัติตนเช่นสามเณรอื่นๆในทุกด้าน ขณะนั้นพอดี สงครามโลกครั้งที่สอง การเดินทางไปศึกษาต่อหน้าต่างประเทศต้องหยุดชะงักลง ท่านจึงต้องศึกษาปรัชญาและเทววิทยา ในสามเณราลัยบางนกแขวก โดยมีพระสงฆ์คณะซาเลเซียนเป็นอาจารย์สอน ท่านได้สำเร็จการศึกษาวิชาเทววิทยา และได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์ เมื่อวันที่ 31 มกราคม คริสตศักราช 1949 โดยมีพระสังฆราชกาเยตาโน ปาสตตี เป็นผู้โปรดศีลบวช ณ วัดน้อยของสามเณราลัยบางนกแขวก เมื่อบรรลุถึงจุดสุดยอดปรารถนาแล้ว ท่านก็ได้เริ่มงานที่พระเป็นเจ้าทรงมอบหมายให้ ท่านกระทำทันที ในระยะแรก ท่านได้ประจำเป็นอาจารย์สอน อยู่ที่สามเณราลัยบางนกแขวก และโรงเรียนดรุณานุเคราะห์บางนกแขวก โดยใช้วิชาความรู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาอย่างเต็มที่ ในระยะนี้ท่านได้มีบทบาทสำคัญ ในการฟื้นฟูศิลปะการแสดงต่างๆ และในด้านวรรณกรรม ท่านได้ประพันธ์บทละครอิงศาสนาขึ้นหลายเรื่อง เพื่อใช้แสดงในสามเณราลัย และที่โรงเรียนดรุณานุเคราะห์ เช่น บทละครอิงพระคัมภีร์ เรื่อง 12 พี่น้องจากเรื่องโยเซฟ หนีแดนทุกข์จากเรื่องอพยพ ดาบสองเสือจากเรื่องเบนเฮอร์ และเรื่องโยบเป็นต้น นอกจากนั้นยังได้เริ่มแปลและเรียบเรียงหนังสือขึ้นหลายเล่ม เช่น เจ้าอาวาสผู้ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นประวัตินักบุญจวงเวียนเน หนังสือท่องเที่ยวในโลกวิทยาศาสตร์ ใช้นามปากกาว่าปากกาทอง หนังสือบทรำพึงประจำวัน1ชุด4เล่ม และหนังสือแบบเรียนภาษาอังกฤษ คือ My Little English Book สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 A Practical English Course สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้ Verb Patterns เป็นหลัก นับเป็นตำราเรียนภาษาอังกฤษชุดแรกชุดหนึ่ง ที่ใช้วิธีสอนแบบใหม่ นอกจากนั้นยังได้เรียบเรียงหนังสือศีลธรรมสากลสำหรับใช้สอนในโรงเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อีกชุดหนึ่งด้วย หนังสือชุดหลังนี้ได้รับการปรับปรุงแก้ไขหลายครั้ง จนถึงครั้งสุดท้าย ในปัจจุบันยึดแนวสอนแบบใหม่เป็นหลัก พระท่านได้ประจำอยู่ที่บางนกแขวกเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งได้มีการย้ายสามเณรบางนกแขวกมาตั้งที่ราชบุรี ก็ได้โยกย้ายติดตามขึ้นมาอยู่ที่ราชบุรีด้วย ในปีคริสตศักราช 1959 ณ สำนักใหม่แห่งนี้ได้ใช้ชีวิตหนักไปทางด้านการศึกษาอบรมเช่นเดิม โดยที่เป็นที่รักการศึกษาเล่าเรียนเป็นชีวิตจิตใจ ประกอบกับทางสังฆมณฑลราชบุรี มีความต้องการผู้เชี่ยวชาญในด้านวิชาคำสอนเป็นพิเศษ พระสังฆราชเปโตรคาเลตโต จึงพิจารณาส่งไปศึกษาวิชาแพร่ธรรม และวิธีสอนคำสอนแบบใหม่ ที่ลูแมนวิกเต ของนักบวชคณะเยซูอิต ณ กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม ในปีคริสตศักราช 1961 ได้ศึกษาจนสำเร็จ ได้รับประกาศนียบัตร ในปีคริสตศักราช 1962 จากเบลเยียม ได้เดินทางไปกรุงโรม ประเทศอิตาลี เพื่อหาประสบการณ์เพิ่มเติม พอดีเป็นโอกาสเปิดประชุมสภาสังคายนาวาติกันที่สอง ในที่สุดก็ได้เดินทางกลับประเทศไทย และเริ่มใช้วิชาความรู้ที่ได้เล่าเรียนมา เพื่อประโยชน์ของพระศาสนาจักรในประเทศไทยอย่างเต็มที่ โดยเริ่มทำการสอนพระคัมภีร์ และวิชาคำสอนแผนใหม่ที่ราชบุรี และศูนย์ศาสนศาสตร์ โรงเรียนมาแตเดอี พระนคร ได้เรียบเรียงหนังสือคำสอนขึ้น 6 เล่ม เพื่อใช้สอนในโรงเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หนังสือจิตวิทยา และการสอนคำสอนตามวัย และหนังสือพระคัมภีร์ฉบับย่อ1ชุด2เล่ม ก่อนที่จะได้รับแต่งตั้งเป็นพระสังฆราชแห่งสังฆมณฑลราชบุรี ได้ดำรงตำแหน่งในคณะที่ปรึกษาของพระสังฆราชเปโตรคาเลโต เป็นกรรมการปรับปรุงคำสอนแห่งประเทศไทย เป็นกรรมการบัญญัติศัพท์ศาสนศาสตร์แห่งสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย เป็นกรรมการแปลพระคัมภีร์ร่วมกับสมาคมพระคริสตธรรมในประเทศไทย งานชิ้นสุดท้าย ที่ได้กระทำที่ราชบุรี และถือว่าเป็นงานชิ้นโบแดง ก็คือการจัดอบรมพระสงฆ์นักบวชที่ราชบุรีเป็นเวลา4 สัปดาห์ โดยมีจุดประสงค์เพื่อฟื้นฟูชีวิตคริสตชน ตามแนวทางของสภาสังคายนาวาติกันที่สอง ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระสังฆราชไทยองค์แรก แห่งสังฆมณฑลราชบุรี เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม คริสตศักราช 1969 ได้กระทำพิธีอภิเษกที่ราชบุรี เมื่อวันที่ 7 กันยายน คริสตศักราช 1969 โดยมีพระสังฆราชเปโตรคาเลโต เป็นผู้อภิเษก ร่วมกับพระอัครสังฆราช และพระสังฆราชจากประเทศไทย ลาว และมาเลเซีย กระทำพิธีขึ้นคลองอาจ ณ อาสนวิหารแม่พระบังเกิดบางนกแขวก เมื่อวันที่ 8 กันยายนศกเดียวกัน และเมื่อท่านอภิเษกเป็นพระสังฆราชแล้ว ทำงานในสังฆมณฑลราชบุรีได้ 6 ปี จึงได้รับแต่งตั้งให้ไปเป็นประมุขสังฆมณฑลเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 28 เมษายน คริสตศักราช 1975 ท่านได้ย้ายจากราชบุรีไปเชียงใหม่ วันที่ 14 กันยายน รับตำแหน่งแทนพระสังฆราชลูเซียนลากอส คุณพ่อวิโรจน์อินทรสุขสันต์ ได้ไปช่วยเป็นเจ้าอาวาสอาสนวิหารพระหฤทัยเชียงใหม่ และต่อมา คุณพ่อวิชัยแสนสุดสวัสดิ์ได้ไปรับหน้าที่ต่อจากคุณพ่อวิโรจน์ ส่วนคุณพ่อดำรงบุญรัติวงศ์ ได้ไปเป็นเจ้าอาวาสที่เมืองพานจังหวัดเชียงราย ท่านต้องเดินทางไปตามวัดต่างๆในชนบทอันห่างไกล และตามป่าเขาลำเนาไพรอยู่เป็นประจำ ท่านใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกับชาวบ้านเหล่านั้น หลังจากปฏิบัติหน้าที่ 12 ปี คริสตศักราช 1975 ถึง 1987 เมื่ออายุย่างเข้า 70 ปี จึงขอเกษียณตนเองจากหน้าที่สังฆราช และเดินทางกลับมาอยู่ที่ราชบุรี เพื่อใช้ชีวิตบั้นปลายในที่ที่เคยอยู่ ในปีคริสตศักราช 1992 ท่านได้ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อม ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เป็นเวลา 3 ปี ในปีคริสตศักราช 1995 ซิสเตอร์คณะคามิเลียน รับท่านไปดูแลเป็นพิเศษ ที่บ้านเบธานีเกือบ 5 ปี เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม คริสตศักราช 2000 ท่านต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลซานคามิโล บ้านโป่ง จนถึงเดือนตุลาคม พระสังฆราชมนัสจวบสมัย จึงรับตัวกลับมาอยู่ที่ราชบุรี ที่โรงพยาบาลพร้อมแพทย์ เพื่อให้อยู่ใกล้ชิดกับคณะสงฆ์และผู้รู้จักมักคุ้น ในวันที่ 6 ธันวาคม คริสตศักราช 2000 อาการท่านเริ่มทรุดลง จึงโปรดสินเจิมผู้ป่วย และในวันที่ 8 ธันวาคม คริสตศักราช 2000 ซึ่งเป็นวันฉลองแม่พระนิรมนทิน พระแม่ก็มารับท่านไปสวรรค์ เมื่อเวลา 15.13 น.รวมอายุ 84 ปี พิธีปลงศพณอาสนวิหารแม่พระบังเกิด บางนกแขวก วันที่ 14 ธันวาคม คริสตศักราช 2000
ขอบคุณพระเป็นเจ้าที่ส่งท่านรามา ท่านเห็นว่าคณะของเราเป็นคณะเริ่มต้นที่ไม่ค่อยรู้ชีวิตนักบวชเท่าไหร่ ท่านก็มาสอนชีวิตนักบวช2 วันนอน2 คืน แล้วก็ท่านก็ปรึกษาหารือถามความสมัครของเรา ว่าจะให้ไปอยู่กับคณะผู้รับใช้ดวงหทัยนิรมนที่สุราษฎร์ธานี เพราะที่นั่นก็มีท่านคาริโตเป็นนักพระคัมภีร์สอนชีวิตนักบวชให้อยู่4 เดือน หลังจากนั้นก็เอาใจใส่มาทุกเดือนส่งทุกรุ่นไปอยู่กับคณะผู้รับใช้1 ปีนวิน1 ปี ฉันก็รู้สึกว่าท่านก็เอาใจใส่ชีวิตนักบวชของเรามาก
ได้รู้จักกับพระคุณเจ้ารัฐ ตั้งแต่สมัยไปเรียนซีซีที่โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย ประมาณปีคริสตศักราช 1969 พระคุณเจ้าสอนพระคัมภีร์ หลังจากนั้นพระคุณเจ้าได้รับตำแหน่งมาเป็นพระสังฆราช มิสังเชียงใหม่ ได้ร่วมงานกับท่านในศูนย์ประสานงานแพทย์ธรรม และศูนย์คำสอนสังฆมณฑลเชียงใหม่ ท่านเน้นงานด้านคำสอนมาก และครูคำสอนท่านได้ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านได้เริ่มให้มีการสัมมนาครูคำสอนของสังฆมณฑลขึ้นเป็นครั้งแรก และได้สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน
พระคุณเจ้าที่รู้จักเป็นพระคุณเจ้าที่น่ารักเป็นคนสุภาพเรียบง่ายแล้วก็เป็นบุคคลที่น่ายกย่องมากค่ะ โดยเฉพาะพระคุณเจ้าที่รู้จักในงานเกี่ยวกับเยาวชนในช่วงแรกๆนั้น พระคุณเจ้าได้ให้ความสนใจกับเยาวชนมาก เพราะว่ามันอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมเศรษฐกิจและการเมืองด้วยนะคะ พระคุณเจ้าเป็นห่วงพระเยาวชนต้องออกจากชุมชน พระคุณเจ้าก็ให้ความสนใจในการที่จะให้เยาวชนได้มีโอกาสมาพบปะกัน พระคุณเจ้าก็เป็นห่วงด้วยว่าละเราเดินไปในทางไหนยังไง วันที่ท่านจะกลับราชบุรีท่านบอกกับพวกเราที่ทำงาน 10 ปีกว่าพ่อจะเข้าใจงานของพวกเราต้องให้เวลาคนที่ไม่เข้าใจนะ เพื่อที่เราจะได้ดำเนินงานต่อไป
เป็นคนหนึ่งที่เคยเรียนที่ศูนย์คำสอนสังฆมณฑลเชียงใหม่ ซึ่งในเวลานั้นพวกเราเรียกสั้นๆว่าศูนย์คำสอนแม่ริมพระคุณเจ้าได้สอนวิชาพระธรรมเก่า พระคุณเจ้าเป็นคนที่มีอารมณ์ดีกับผู้เรียน ท่านก็สอนไปยิ้มไป แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาที่สอนนั้นได้เขียนกระดานเป็นตัวหนังสือ ซึ่งลายมือของท่านนั้นเป็นระเบียบเรียบร้อย สื่อถึงเรื่องของความเอาใจใส่ การจำเนื้อหาในพระคัมภีร์นั้นเป็นอย่างดี ซึ่งทำให้พวกเรานั้นได้ประทับใจ ได้มีแรงบันดาลใจที่จะ ได้เรียนกับพระคุณเจ้าและได้จำเนื้อหาของวิชาพระธรรมกล่าวนั้นเป็นอย่างดี
ขอแบ่งปันประวัติของพระคุณเจ้า พระคุณเจ้ารัฐบำรุงตระกูลนั้นเป็นคนที่เกิดกรุงเทพโดยกำเนิด แล้วก็เป็นลูกครึ่งระหว่างอินเดียและจีน บ้านพระคุณเจ้านั้นอยู่ในวังบุรพา ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปประมาณ 80 ปีที่แล้ว เป็นสถานที่เจริญที่สุด ที่ไปที่มาของห้างรัตนมาลาก็คือพระคุณเจ้านั้นชื่อรัฐ มีน้องชื่อตนะ แล้วก็คนที่สามชื่อมารา ซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ แต่ต่อมาหลังจากที่ห้างได้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็จะมีน้องชายอีกคนหนึ่ง ชื่อสมพงษ์นะครับ แต่พระคุณเจ้าก็ใช้ชีวิตแบบสมถะแบบนี้ ก็คือขี่จักรยานไปทำมิสซาที่อาราม ที่โรงเรียนนารีนะครับ ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พระคุณเจ้าบอกว่า ฟังแก้บาปฉันด้วย ผมตกใจมากนะครับ เพราะว่าผมเป็นพระสงฆ์หนุ่มๆ พระคุณเจ้าคุกเข่าต่อหน้าผม แล้วก็แก้บาปแบบเรียกสมถะสุภาพนะครับ นี่ก็คือเป็นประวัติสั้นๆ ที่ผมได้นำมาแบ่งปันในโอกาสครบรอบ 23 ปีของพระคุณเจ้ารัฐบำรุงตระกูลนะครับ
สำนักประมุขมิสซังคาทอลิก 80 ถนนคทาธร อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี 70,000 วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2530 ข้าพเจ้า บาทหลวงรัฐ บำรุงตระกูล เกิดวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2459 คริสตศักราช 1916 อายุ 71 ปี ปัจจุบันอยู่ที่สำนักประมุขมิสซังคาทอลิก โรงเรียนดรุณาราชบุรี 80 ถนนคทาธร อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี 70,000 บุตร นายชัย นางจู ข้าพเจ้าขอทำพินัยกรรม ซึ่งเขียนด้วยมือข้าพเจ้าเองดังต่อไปนี้ 1. เมื่อข้าพเจ้าสิ้นชีวิตแล้ว ทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของของข้าพเจ้าทั้งหมด ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ดำรงตำแหน่งประมุขมิสซังคาทอลิกเขตราชบุรีทั้งสิ้นแต่ผู้เดียว โดยที่ญาติพี่น้องของข้าพเจ้า ไม่มีสิทธิ์มาเกี่ยวข้องแต่ประการใดทั้งสิ้น 2. เมื่อข้าพเจ้าสิ้นชีวิตแล้ว ขอให้ทำศพข้าพเจ้าตามประเพณีคริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิก อย่างซื่อๆง่ายๆตามความเหมาะสม โดยไม่ต้องให้เป็นภาระแก่ผู้ใดมากเกินไป 3. ขอให้มีคำภาวนาอุทิศแก่ข้าพเจ้า ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย ข้าพเจ้าเขียนพินัยกรรมฉบับนี้ โดยมีสติสัมปชัญญะสมประกอบดีทุกประการ และได้ลงลายมือชื่อของข้าพเจ้าไว้เป็นสำคัญ